ใหญ่แล้วก็สวยสวย
สวย ต้นเดียวอิ่มทั้งหมู่บ้าน
นะคะ หนึ่ง สอง สาม
แป้งทอดกรอบปกตินี่แหละค่ะ
แม่นะคะดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้ขายผักหนามนะคะปี
สวัสดีค่ะพบกับช่องสะใภ้เกาหลี by Korea นะคะ ตอนนี้ซอก็อยู่ตรงข้างๆกับเล้าไก่นะคะ วันนี้ซอจะพาทุกคนไปเก็บผักหนามที่เล้าไก่กันค่ะ อยากจะบอกทุกคนเลยนะคะว่าผักหนามที่เล้าไก่ที่บ้านแม่ย่านะคะ สวยกว่าบนภูเขาอีก แล้วก็เยอะกว่าภูเขาอีกนะคะ เพราะว่าแม่ปลูกไว้ค่ะดูแลรักษาดีนะคะ แล้วก็ซอก็จะมาขอประชาสัมพันธ์แก่น้องๆเพื่อนๆที่อยู่เกาหลีใต้นิดนึงนะคะ สมมุติว่าน้องๆเพื่อนๆนะคะ เจอผักหนามข้างๆบ้านคน หรือว่าข้างๆตามข้างถนนข้างคลองอะไรอย่างเงี้ยน้องๆเพื่อนๆต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผักหนามที่คนเกาหลีเอามาปลูกไว้ค่ะ เขาก็จะมีเจ้าของนะคะ แต่ถ้าน้องๆเพื่อนๆอยากจะไปเก็บผักหนามบนภูเขาเหมือนซอกับแม่ย่านะคะ อ่าไปเก็บได้ค่ะ แต่ว่าแต่แค่เราขออนุญาตนะคะ ก็คือไปขอเจ้าของภูเขาก่อนนะคะ พอเขาโอเคเราก็ขึ้นไปเก็บได้เลยค่ะ แล้วก็ที่น้องๆเพื่อนๆเห็นซอกับแม่ย่านะคะ ไปเก็บผักหนามบนภูเขากันเป็นประจำ ส่วนใหญ่แล้วเราจะไปกันแค่สามภูเขาเท่านั้นค่ะสองภูเขาก็จะเป็นของญาติแม่ย่าสองลูกนะคะ อีกภูเขาหนึ่งก็เป็นของเพื่อนแม่ย่าค่ะ ก็จะไปเก็บแค่สามภูเขาตรงนี้ค่ะ วนไปทุกปีเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูผักหนามที่สวนแม่ย่ากันเลยค่ะ เดี๋ยวพาเลาะดูก่อนนะคะ ว่าปลูกตรงไหนบ้าง แล้วก็เก็บผักหนามด้วยกันนะคะ ไปเลยค่ะ
ตรงนี้นะคะคือส่วนของเล้าไก่ค่ะ เล้าไก่จะมีผักหนามเยอะที่สุดเลยนะคะ ที่เหลือนะคะ ฝั่งซ้ายมือของเราค่ะ นี่ที่ซอหันกล้องไป อันนี้คือแม่จะปลูกริมรั้วนะคะ ตามตีนเขาค่ะ ริมรั้วอ้อมบ้านไปเลยค่ะ ไปดูตรงนี้นะคะ ไปหมดแล้วเนาะ นี่อ้อมไปเลยค่ะ ตรงฝั่งหลังคาฝั่งทางนู้นก็ใช่หมดเลยนะคะ แล้วก็ข้างหลังหลังคานี้ก็มีสวนค่ะ เลี้ยงไปตรงรอบนี้เลยค่ะ เขาเรียกว่ากำแพงค่ะ ปลูกตามกำแพงนะคะ เลาะไปหมดเลยนี่ก็ใช่ค่ะ หลังเล้าไก่เนี่ยมีต้นผักหนามนะคะ
สวยกว่าที่ภูเขาที่เราไปเก็บกันอีกนะคะ ภูเขาก็จะยอดเล็กเนาะ ตรงนี้มันจะอวบค่ะ เพราะว่าปลูกเองแล้วก็มีการตัดแต่ง มีการตัดแต่งด้วยนะคะ ตัดให้มันเป็นตอค่ะ แล้วก็บำรุงด้วยขี้ไก่ด้วยนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเล้าไก่ค่ะ หน้าร้อนแม่ก็จะปล่อยไก่ออกมา ยอดอย่างนี้จะสวยนะคะ สวยสวยมากๆเลยล่ะค่ะ ค่ะ
นี่นะ อืมทำกิโลได้ดีมากเลยค่ะ อวบ ตกท่อ นี่นะคะ ดูทุกคน เก็บขายได้หมดเลยนะคะเนี่ย แต่ว่าเราขายให้ลูกค้ายอดแบบนี้ไม่ขายนะคะ ยอดแบบนี้มันเล็ก แม่ก็เก็บไว้ทำผักหนามดองค่ะ ขายแต่ยอดแบบนี้ค่ะ นี่ทุกคนดูอย่างใหญ่
어, 이거 칼로 따야겠다.
ตก อืม สวย
똑, 똑.
예뻐
네.
그냥 싸 이게 팔아요. 다 이런 거야. 아, 진짜. 그치? 맞아. 이런 거야.
หนามน่ากลัวมากค่ะ ทิ่มทีนี่เจ็บหลายวันเป็นอาทิตย์เลยนะคะ มันจะปวด และมันทิ่มไม่พอนะคะ มันจะฝังในด้วยค่ะ เนี่ยซอเคยหนามอันเนี้ย มันทิ่มตรงเท้าซอนะคะ แล้วมันก็จะมีปลายหนามตรงเล็กๆตรงนี้นะคะ หักคาเนื้อเราค่ะ แล้วบีบก็ไม่ค่อยออกรอเป็นอาทิตย์นะคะ มันก็จะฟูขึ้นมาเองค่ะ ปวดมาก วันนั้นไปเก็บที่ภูเขากับแม่ค่ะ แล้วโดนมันทิ่มที่ขาแข้งนะคะ ประมาณสิบแผลเหมือนคนเอาเข็มมาทิ่มอะค่ะ เจ็บกว่าฉีดยาอีกนะคะ เจ็บปวดค่ะบวมเลยเออดูว่าหนามมันทิ่มนะคะ
는 것 같아.
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด วันเดียวเท่านั้นค่ะ เราไปเก็บที่ภูเขานะคะ กิ่งเดียวค่ะ ที่เดินไปเตะนะคะ แล้วมันก็มีหนามทิ่มทิ่มไม่พอค่ะ มันฝังในตรงปลายหนามนะคะ มันหักคาข้างในค่ะ แล้วก็ปวดอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ แล้วคราวนี้แม่ก็บอกว่ามันบีบยังไงก็บีบไม่ออกค่ะ บีบไม่ออกนะคะ ทุกคนมันอยู่ลึกมาก แม่ก็เลยบอกว่าให้ปล่อยไว้ ปล่อยไว้ประมาณสักสองอาทิตย์มันจะฟูขึ้นมาเองเลย มันก็เริ่มฟูขึ้นมาค่ะ นี่ตอนนี้มันเริ่มฟูขึ้นมาแล้ว คราวนี้ซอก็จะมาเคลียร์ออกนะคะ แม่บอกว่าแม่โดนบ่อย ซอไม่คิดเลยว่าซอจะโดนปวดมาก ของซอนะคะว่าน่าสงสารแล้วนะคะ ไปเจอของพี่ชินค่ะ ของพี่ชินน่าสงสารกว่าซออีกนะคะ พี่ชินโดนแค่หนามทิ่มอันเดียวค่ะ แต่มันทิ่มได้แบบว่า มันทิ่มเข้าไปตรงปลายเล็บนิ้วโป้งของพี่ชินค่ะ ตรงปลายเล็บอะแล้วมันก็เข้าไปฝังอยู่ตรงกลางเล็บนะคะ ทุกคนรู้ไหมบีบออกก็ไม่ได้ เขี่ยออกก็ไม่ได้ รออย่างเดียวคือรอเล็บยาวแล้วก็ตัดเล็บทิ้งค่ะ แล้วเมื่อไหร่มันจะยาวก็ไม่รู้นะคะ ต้องสองสามเดือนอะของพี่ชินนานสุดๆเลยค่ะ
하나만. 가운데 거 하나만. 그렇지, 잘했어요.
อันนี้ได้ค่ะอันนี้เยปโปอ๋อ
오, 손 조심.
아파.
여기 넣어, 이거.
아니, 어, 응.
어.
없는데?
여기 또.
이거?
응.
서연이 안 들고 있어?
응.
สวย
아, 짧아.
คะ
왔다 갔다 할 수 있어.
เวลาซอจะไปฝั่งนั้นนะซอจะต้องออกไปข้างนอกค่ะ แล้วก็ไปเข้าตรงนู้นนะคะ ไปเข้าตรงข้างหน้าค่ะ แต่ซอเพิ่งรู้ว่าตรงนี้มันก็เข้าได้ เดี๋ยวซอจะพาทุกคนรอดนะคะ อันนี้ที่ปล่อยไก่มาอีกฝั่งนึงค่ะ นี่ประตูเล็กๆนะคะสำหรับไก่
ส่วนฝั่งทางนี้ที่เราข้ามมาก็จะเป็นเล้าไก่เหมือนกันค่ะ เพียงแต่ว่าแม่จะกั้นไว้นะคะ ฝั่งนี้จะเลี้ยงไก่ที่เอาไว้ต้มให้ลูกค้ากินนะคะ
아, 그러 니까.
ไก่อ่อนๆ แต่ฝั่งที่เราเก็บกันเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะเลี้ยงไก่ไข่ค่ะ เอาไว้กินไข่เท่านั้น
นี่ค่ะ ตัวนี้หวาน คนไทยชอบกินตัวนี้เยอะนะ แต่บางคนก็ชอบแบบอีกตัวเขียวๆค่ะ ตัวนั้นมันจะขมนิดนึง
또 또 때. 이거는 해도 이렇게 잘, 잘라 오래 생기. 아, 맞다, 맞다. 빠이라. 아, 스탑! 다 폈다니까 이거 지금 이렇게 넘어간다니까 저리 비켜.
อืม ไปเก็บดีกว่าไปลุย ลุยกันเลยค่ะ
네?
ดูยอด ดูยอด อย่างใหญ่
어디로 자르냐 면
อือหือ ซอกินประมาณห้ายอดนะ ซออิ่มแล้วเนี่ย
어.
ถ้ายอดอย่างนี้นะคะ เอาไปชั่งเนาะ ประมาณสักยี่สิบยอดก็ได้แล้วค่ะ หนึ่งกิโล ว้าว สวยสวย ชอบ มันเยอะแล้วมันก็สวย เก็บยังไงก็ไม่เบื่อ ซอนเก็บทุกปีเลยนะคะ เก็บไปก็โอ้โห โอ้โห ทุกปีค่ะ ทุกรอบด้วย ไม่เบื่อต้นแอปเปิล ต้นแอปเปิลของพวกเราจะได้กินอีกแล้ว นี่เห็นไหมมีดอกด้วยค่ะ อุ้ย ดอกสวย เราต้องแวะชมดอกแอปเปิลซะหน่อย อืม งามจริงๆเลย
นี่นะคะ ใหญ่แล้วก็สวยสวย
สวยสวย
อืม ต้นเดียวอิ่มทั้งหมู่บ้าน จริงๆ อิ่มทั้งซอย เออ อิ่มทั้งซอยดีกว่า อิ่มทั้งหมู่บ้านดีกว่า นี่ค่ะ งาม งามงามเลยค่ะ ผักหนามชุบแป้งทอดค่ะ กินกับซอสนะคะ ซอไม่ทำให้ดูนะคะ เพราะว่าหิวข้าวค่ะ ก็เลยไม่ทำให้ดูอีกอย่างมันทำง่ายด้วยนะคะ ชุบกับแป้งทอดกรอบปกตินี่แหละค่ะ แล้วก็นี้เป็นผักหนามใบเขียวรสขมกับผักหนามใบน้ำตาลรสหวานนะคะ ลวกปกติเลยค่ะ
마늘 같은 거, 마늘이 고기는 마늘, 고기는 그 농장인데.
ซอจะมาบอกข้อดีของการกินกระเทียมนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ บำรุงผิวพรรณ แล้วก็ลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งนะคะ ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ เหมาะแก่ผู้ป่วยเบาหวานมากเลยนะคะ ปรับความดันโลหิตให้อยู่ในระดับปกติค่ะ ป้องกันโรคหัวใจ เพิ่มภูมิต้านทานให้แก่ร่างกายนะคะ ขับลมด้วยค่ะ แก้การจุกเสียดแน่นท้อง ป้องกันไข้หวัดยับยั้งการเจริญเติบโตของไวรัสได้ดีเลยค่ะ อันนี้ยกให้ฟังแบบคร่าวๆนะคะ จริงๆมันก็มีหลายข้อเลยนะคะสำหรับกระเทียมค่ะ
꼭 해야 돼.
คีโปโย
네.
แม่นะคะดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้ขายผักหนามนะคะ ปีแรกเลยที่ได้ขายผักหนามให้กับพี่น้องคนไทยที่อยู่เกาหลีนะคะ อันนี้ก็เป็นผักหนามหนึ่งกิโลค่ะ
네.
นี่ค่ะหนึ่งกิโลนะคะ แต่ว่าอันนี้หนักหนึ่งขีดค่ะ เราก็จะชั่งเกินไปหนึ่งกิโลกับอีกหนึ่งขีดนะคะข้อนี้หนึ่งขีดค่ะ
음.
เดี๋ยวเราจะมาแพ็คลงกล่องกันนะคะ
에이.
ออมนามูลทุลุอินกิโลนี่ค่ะ อันนี้เป็นอันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นผักน้ำใบน้ำตาลรสชาติหวานนะคะ หวานไม่ขม อันนี้ผักน้ำใบเขียวออกขมนิดนึงค่ะ ความอร่อยเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าหวานกับขมนิดนึงแค่นั้นเองค่ะ เอ้าอันนี้อันนี้มันจะ
네.
감사합니다. ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณที่มาซื้อผักหนามกับแม่ย่านะคะ อันนี้เป็นช่ออึ่ง
음,
เราจะเอามาให้รุ่นทำกันมาช่ออึ่ง
음, 맞 아요.
เป็นการขายผักหนามปีแรกของแม่ย่านะคะ ที่ขายให้กับพี่น้องคนไทยที่อยู่เกาหลีค่ะ ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะคะ วันนี้ก็จะมาขอตัวลาเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ